สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาอวดการ์ดทุกคน นี่ เพราะว่าแบบ มันยังมีการ์ดน้องซินดี้นะคะ เหลือ หนูก็เลยแบบ ไปจกมาสองใบ มีสองใบนะ มีสองใบ แล้วก็ขอให้ซินดี้เซ็นให้หน่อย แล้วก็มีอันนี้นะคะโพลารอยด์ของบูโชคดีนะ อันเดี๋ยวหนูจะอัพลงนะคะ นี่ นี่ หนูเก็บการ์ดของหนูกลับมาด้วย คือมันหมดแล้วนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมันเป็นของหนูนะคะทุกคน คือมันก็ไม่ใช่ของหนูหรอก แต่ว่าคือหนูอะรับสิทธิ์ลิฟต์มาตั้งแต่แบบตอนเปิดบูธเลย เพราะฉะนั้นแบบคนที่คนที่แบบชี้ๆแล้วก็บอกว่าอยากได้การ์ดหนูที่วางไว้หน้าบูธนี่คือไม่ได้นะคะ คือมันเป็นของหนู หนูห่วงสุดๆ คือวันนี้คือการ์ดฉันหมดใช่ปะ แล้วฉันอะก็มีการ์ดฉันอะ แล้วฉันก็เอาวางไว้หน้าบูธแบบ แล้วก็ใส่กรอบ แล้วก็แบบมีคนบอกว่าอยากได้ใบนี้ เพราะว่า ใบที่เหลือมันหมดแล้วไง แล้วฉันก็ทำสายตาอ้อนวอนบอกว่า แบบแบบบอกว่าแบบ พี่คะมันไม่ได้จริงๆ มาซูนี่มาซูนี่ คือแบบ หนูชอบเพลงนี้มาก แล้วแบบตอนที่ คือหนูอยากลงเซตยูคาตะมานานแล้ว เพราะว่าหนูถ่ายเก็บไปเยอะมากทุกคน แล้วหนูก็เอามาทำเป็นการ์ดด้วย ใช่ เหมือนวันนั้นนะเขาแบบ แต่งหน้าแต่งตัวให้หนูแบบถูกใจสุดๆ เธอขายเก่งมากใช่ไหม หนูชอบขายของมากเลยทุกคน หนูอะชอบนั่งแคชเชียร์แล้วก็บอกว่า พี่คะซื้อเพิ่มไหมคะ แบบอยากเห็น member ใส่หูแมวไหมคะพี่ เนี่ยอันนี้คือประโยคเด็ดของหนูเลย พี่อยากเห็น member ใส่หูแมวไหม แต่ว่าถ้าใครที่แบบใครที่แบบมาคุ้นๆแบบมาจนหนูแบบคุ้นๆหน้า หนูก็ แล้วหนูรู้ชะตากรรมว่าเขาจะมาแบบ สวมกำไลกับหนูหรือมาเซมซีกับหนู หนูจะไม่พูดนะคะทุกคน หนูจะพูดแค่แบบ member คนอื่นนะคะ เจอน้องแอร์สองวันออนเก่งไปไหมลูก จริงเหรอคะ หนูคิดว่าหนูไม่ได้เป็นคนขี้อ้อนเลยนะ อืม น้องเอลเก่งเรื่องการตลาดกว่าการสื่อสาร ขอบคุณมากเลยค่ะ คือที่จริงแล้ว หนูก็เรียนการตลาดนะคะทุกคน <laughs> หนูก็เลยชอบขายของมากเลย รีวิวทำงานร่วมกับแก๊งรุ่นสามรุ่นสองหน่อย อืม ก็คือแบบตอนแรกอะคือหนูกลัว หนูจะเป็นพวกแบบกลัวคนใช่ไหม หนูก็เลยไม่ได้ไปคุยกับใครมากไง แล้วแบบลุคแต่ละคนก็ดูน่ากลัวมาก หนูก็เลยไม่กล้าพูดเลย <laughs> แต่ว่าพอแบบทำงานกันไปเรื่อยๆก็แบบรู้สึกว่าแบบ ทุกคนน่ารักนะคะ ทุกคนแบบน่ารักกันมากใช่ แต่ว่าเขาอะแบบชอบสับสนนะคะ ก็คือแบบหนูอะอายุเท่านิวใช่ไหม แบบเกิดสองสาม เอ้ยสองพันสามเหมือนกัน ใช่ แล้วก็แบบอายุเท่าเกดด้วยนะ แต่ว่าเขาสองคนเรียกหนูว่าน้องหมดเลย <laughs> เพราะว่าลุคหนูมันเด็กไง ขนาดแบบพีเกิดสองพันสี่ยังเรียกหนูว่าน้องเลยอะ เพราะว่าน่าจะสับสนกันแหละ ทำไมได้มารวมกันหกคนนี้ครับ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคน มันเป็นการจับฉลากอะค่ะ คิดว่าน่าจะจับฉลากหรือว่าสุ่มกลุ่มกันมานะคะ ที่เขาสับสนเพราะว่าเขาก็แบบ เขาก็คิดว่าหนูเป็นน้องเหมือนกันนะคะ เจ้าเข็มก็เรียกหนูว่าเป็นน้องนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้มางานมาสรีวันนี้นะคะ สมมุติว่าหนูกำลังคล้องกำไลข้อมือให้ทุกคนด้วยแล้วกัน อุ๊ย หนูมีอันนึงอยู่พอดีเลย เพราะว่าแบบเหมือนแฟนคลับ เอ่อ ซื้อให้นิวของให้หนูนะคะ อยู่ไหนนะ คือหนูเพิ่งใส่แล้วก็ถอด เอง แป๊บนะคะ โอ้ย หนูไปวางไว้ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบมีค่า โอ้ย อยู่นี่ <laughs> วางไว้ข้างๆ แต่ว่าหาไม่เจอ ผ้าห่มทับอยู่ ก็คือสมมุติว่าทุกคน กำลังมาสวมกำไลกับหนูอยู่นะคะ นี่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ อ๋อ กำไลมูเตลูสีขาวของกลุ่มโชคดีนะนะคะ ก็จะคือ ก็จะคือ คืออะไรก่อน ก็คือกำไล ที่ช่วยในเรื่องด้านสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นหนูขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุข แล้วก็อยู่กับหนูเป็นนานๆนะ ขอให้ ขอให้ ขอให้รัก ขอให้ลงหนู <laughs> ตลกอะ <coughs> ไม่ได้ ไม่ได้เลย บ๊ายบายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บ๊ายบายครับ